ตัวนี้เป็น น้ำหมักขี้ไก่นะคะแนนมาผสมใน ถังน้ำนะคะ ปริมาตร 15 ลิตรนะคะ แล้วก็แนนใส่ตัวนี้ 500 ml นะคะ ก็คือครึ่งของขันที่แนนตักนะคะ ตอนที่แนนไลฟ์สดเนาะ ใครที่มาดูไลฟ์สดแนนช่วงเช้านะ แนนก็ตักปุ๋ยหมักขี้ไก่นะคะ มาทำการเติมน้ำแบบนี้ค่ะสำหรับตัวนี้เราจะเรียกว่าน้ำปรุงนะคะ ก็คือเอาไว้ปรุงดินค่ะ โดยดินที่แนนใช้ปลูกนะแนนก็ใช้ ดินภูเขานะคะ ผสมดินแกลบขุยมะพร้าวค่ะ แล้วก็แกลบดิบ1ส่วนนะคะ อย่างละเท่ากันนะคะ จากนั้นตัวนี้ก็จะปรุงน้ำสำหรับรดนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือรดในดินเพื่อให้ดินของเรามีสารอาหาร แล้วก็มีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะคะ เติมแบบนี้เลยนะ ให้ได้สีแบบนี้ ตัวนี้เป็น น้ำหมัก ขี้ไก่นะคะ แล้วก็แนนเติมแบคทีเรียสังเคราะห์แสงหรือว่า PSB นะคะสำหรับการปลูกต้นกล้าเล็กเนาะแนนก็จะเติมลงไปในดินนะทุกคนเนี่ยค่ะ นี่คือต้นกล้าของผักสลัดของแนนเนาะแล้วก็ต้นกล้าของเซเลอรี่นะคะ สำหรับดินที่ใช้ปลูกนะคะ นี่เลย ใส่ดินลงไปนะคะ แล้วก็ให้เหลือช่องว่างไว้นะคะ แค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะรดด้วยน้ำหมักชีวภาพนะคะของเราก็คือตัวนี้ อันนี้คือน้ำหมักขี้ไก่นะคะ น้ำหมักขี้ไก่หมักไบโอแก๊สผสมน้ำนะคะ แนนใช้ 500 ml นะคะ อันนี้ต่อน้ำ 15 ลิตรนะคะ แล้วก็เติมลงไปเลย ให้เขาชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็ทำการเจาะรูตรงกลางแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาต้นกล้าของผักสลัดที่มีอายุเกิน 14 วันนะคะ หรือว่าอายุน้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ ปลูกลงนะคะ อันนี้คือต้นกล้าของคอสนะคะ วางลงไปตรงกลางค่ะ แล้วก็กดแค่นี้นะคะ เราสามารถรดน้ำเปล่าได้ด้วยเนาะแบบนี้ค่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะ สวยมากๆเลย